อำเภอเกาะยาวเนี่ยมี2เกาะมีเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่ อาชีพก็ส่วนใหญ่ก็ 80% ทำประมงนะครับ ก็เป็นประมงพื้นบ้านนะครับ ประมาณปี 45 เราก็ทำกิจกรรมและคนภายนอกสนใจนะครับ และก็มาดูตัวอย่างว่าทำอย่างไรนะครับ เราก็ต่อยอดด้วยการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ก็เป้าหมายเพื่อต้องการเอาการท่องเที่ยวมาเป็นเครื่องมือ ให้คนมาดูแลเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิต และให้คนมาดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติอะไรด้วย รายได้ส่วนหนึ่งเราก็เป็นกองทุนไว้สำหรับฟื้นฟูทรัพยากร เช่นปลูกป่าชายเลนนะครับ การปลูกหญ้าทะเลหรือทำป้องกันแนวปะการังอะไรเนี่ยครับ ก็ในส่วนท่องเที่ยวชุมชนเราก็ทำแบบโฮมสเตย์คืออยากให้คนในเมืองหรือคนที่ไม่เคยเห็นปลาหรือสัตว์น้ำที่วางในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่รู้ที่มาอย่างไรนะครับ เราก็พาเขาออกไปจับกุ้งจับปลาข้อเป้าหมายเพื่อต้องการเป็นสื่อกลางให้คนมาเข้าใจเรื่องวิถีชีวิตชาวประมงคำว่าประมงพื้นบ้านเนี่ยเป็นอย่างไร เป้าหมายของท่องเที่ยวชุมชนก็คือ 1 เป็นการกระจายรายได้ เช่นรถเรือหรืออาหารต่างๆ เราก็ ชุมชนเราจะกระจายไปให้ชุมชนได้บริหารจัดการนะครับ และก็อันนี้คือเป้าหมายของการท่องเที่ยวของพวกเรา มีกลุ่มที่ทำเรื่องผ้าบาติกอะไรด้วย ที่นี่มีทุ่งนาประมาณ 800 ไร่ เขาจะทำทุกปีตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงธันวานะครับ ช่วงหน้าฝน เขาก็เกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะปล่อยควายลงทุ่ง นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่นี่ คือโปรแกรมของพวกเราก็นั่งรถชมวิถีชีวิตบนเกาะยาว เกาะยาวมี7หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านอยู่ติดทะเล แต่ละหมู่บ้านอยู่ติดทุ่งนา ก็อยากจะฝากนะครับว่าที่นี่ไม่ยากลำบากอย่างที่คิดนะครับ การเดินทางสะดวก นั่งเครื่องบินมาลงภูเก็ตมาลงกระบี่ก็สะดวกนะครับ จากสนามบินมาเกาะยาวแค่ชั่วโมงเดียวก็ถึงเกาะยาวแล้ว มาใช้ชีวิตที่นี่แบบสบายๆนะครับ เช้ามาก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิต ชาวบ้านที่มีร้านขนมและว่าทำการกินน้ำชาตอนเช้า ตั้งแต่ตี 5จนถึง 10 โมงเช้านะครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาเยี่ยมมาสัมผัสวิถีชีวิตที่นี่นะครับ